บุกระยองแล้วจ้า เธอจ๋าบุกระยองแล้วจ้า วันนี้บอกเลยนะจ๊ะ EVEANDBOY นะจ๊ะเธอบุกมาที่ Passion Shopping Destination แล้วจ้ะเธอบอกเลยนะจ๊ะเธอ นี่ที่นี่บอกเลย เธอมีน้ำหอมเป็นแหล่งรวมน้ำหอมที่เยอะที่สุดในระยองจ้า เธอมีแบบ high brand เต็มไปหมดเธอ พูดแล้วอื้อหือมันน่าช็อปน่าช็อปบอกเลยนะจ๊ะเธอ มาเลยจ้ะที่ Passion นะจ๊ะเธอจ๋า นี่เยอะแยะมากมายมีน้ำหอมแล้วยังไม่พอเธอ เดี๋ยวฉันพาเธอไปดูอีกจ้า เธอ นี่ Prada ก็มีเธอ ฉีดเลยจ้ะเพื่อจะได้มีหนุ่มระยองมา วันนี้พามาช้อปปิ้งอ้ายดูสิเธอตอนนี้นะจ๊ะนี่ตามมา มีทั้ง skincare เธอร้านใหญ่มากเธอ ฉันเดินเดินเดินฉันนึกว่าแบบว่า เธอ นี่มันคือแบบว่า เธอแหล่งรวมความสวยความงามมาเธอ EVEANDBOY เธอเขาแบบจัดเต็มจัดแน่นมากให้กับชาวระยองแล้วเธอบอกเลยนะจ๊ะ ว่าฮัลโหลเธอรีบมาช้อปปิ้งด่วนนะจ๊ะเธอที่ Passion Shopping Destination จะฉันรอเธออยู่นะจ๊ะเธอรีบมาเร็วๆจ้ะเธอ มาด่วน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 อ่ะกดเล่นเกมค่ะ หาเกม หัวใจจะโดนอ๋อไม่ได้หัวใจเลยเธอได้ลิปสติกกับถุงโอเคค่ะ เอาใหม่ค่ะ ครั้งที่สองหัวใจจะต้องมา มาไหมไม่มาเธอ หัวใจจะต้องมา เธอ ชาวระยองโอ้ยเธอ ไม่มีหนุ่มระยองมาจีบแล้วจ้ะ <laughs> เธอดูสิเอาใหม่จ้ะฉันเล่นเกมอ่ะได้อะไรได้อะไรอ่าได้แล้วจ้ะฉันได้ของขวัญจาก EVEANDBOY จ้ะเธอ แล้วดูสิเธอตอนนี้นี่คือตอนเปิด เธอพิธีเปิดเขาแบบ grand มาก เธอดูสิ เธอคนมาเข้าแถวเยอะมากเป็นแบบโอ้โหมหกรรม ฉันก็เลยต้องมาเข้าแถวด้วยจ้ะเธอดูสิ เห็นเห็นฉันแวบๆไหมจ๊ะ เธอดูสิ makeup accessory เธอ มีหมดเธอทุกอย่างมีครบ เธอบอกเลยนะจ๊ะเธอ ชาวระยอง เธอคุ้มมากงานนี้พูดได้เลยนะคะว่าของเพียบและที่สำคัญคือ เธอ super brand high brand ทุกอย่างมาหมด cosmetic brand มาหมดนะจ๊ะเธอ แล้วเจอกันนะจ๊ะที่ Passion Shopping Destination นะจ๊ะเจ๊บ๊ายบายเธอรีบมาด่วนเลยจ้ามาเร็วมาช็อปกันเลยจ้า